เราจะมีคาถาเรียกปลา
โอม
อุ้ยมาจริงๆด้วย
โอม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 
ไม่ยังไงมันมาทางนี้วะ
อุ้ยนี่นี่นี่ปลายนั่นจะตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
แย่งซีนเหรอ
อืมแม่เขย่าเช็คเช็คเขย่าเช็คเช็ค
มาลูกมา ทางโน้นก็ให้น้อยมาทางยายมาทางแม่นี่
นี่มีขิงกัน
มาทางยายเลยมา ยายให้อาหารดีเลยมาเร็วๆมาเร็ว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 เด็ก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 
โอ้
มาเลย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 
ปลาก็ตกใจนะ
ดูมาเป็นแพเลย มาเลยลูก
นี่คือการแย่งซีนกัน
มาเลย มาค่ะมา
เกิดการชิงดีชิงเด่นในหมู่ปลา
เอามาค่ะมา
อะไรเนี่ย ข้างหลังมีไหมมิว
อู้
ไม่มีปลา
มาเยอะมากเลย
นี่ โบดูดิลองโบดูดิ
ค่ะ
น้องอาจน้องอาจจะอ่อนแอสู้ฝูงไม่ไหว
มานี่ มาค่ะมา มากินปลากับยายโอ้มากินปลากับยาย
ไม่
ไม่ใช่ มากินปลากับยายยายบอก อืม นี่
ดึบเดย ดึบเดย
โลกกระปูกินควันสวย สวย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  ปลาทับทิม งามมาก
ทางนี้มีไหมอะมัม
ข้างไหนอะ
ข้างหลังเนี่ย
ฮะ
ทางนี้เขามีไหม
ไม่ค่อยมีเขาอยู่ทางนี้หมดแล้วน้องๆอ่ะ
น้องเหมือนรู้ว่าต้องไปอยู่ตรงนั้นเลย
เออใช่ <laughs> ต้องอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่กับยายมาเลย มาเลยเด็กๆ
การพายเรือนี่คิดถึงเรือตอนไปเข้าค่าย
เป็นไงจ๊ะ
มันพายจนเรือมันจมแล้วมันก็ใช้มือพายแทน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมียวก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเพิ่งไปไหนเดี๋ยวแม่จะแกล้งน้อง ให้น้องวิ่งไปทางโน้น
ฉันเล่ายั่วนวลน้องไว้ก่อน แท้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 ยั่วยวนน้อง
มันคืออะไรวะ
แม่จะไปทางโน้นไง
ไม่ได้ปลาออกกำลังกาย
แด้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  ยุบยับยุบยับ
ตามยายมาเร็วเด็กๆไปเร็วฝั่งนี้เร็ว
ไปเยอะมากจริง
ปลาบอกว่าเหนื่อยเหลือเกิน
โอ้โห
เอาใจยากเนาะนุช
กว่าจะได้กินข้าวสักเม็ดหนึ่ง
ตามยายมาเด็กๆตามมาเลย
มันว่ายน่ารักเนาะ ท่าว่ายมันอะกลมๆอะ
มา มาค่ะมา ไปไหนหมดอะอาหาร
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงพ่ออะ
แล้วแม่ก็วิ่งกลับมาใหม่นะ
ไม่แล้วคือตรงนี้ไม่มีมันไม่แย่งกันเลย
นี่น้องมาน้องมา
อะไรนะ
น้องคิดว่าฉันให้
แกล้งแม่
แม่แม่ไปทางนู้นก่อนแม่ทางนู้น
มิวอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง